สวัสดีครับผมพี่น้อง เบิ่งครับ หน่อไม้ไร่ครับผม หาเก็บตามป่านี่ครับผม พอได้แกงครับพี่น้อง ช่วงเวลาเลิกจากงานเนาะครับเนาะ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศตรงนี้ ไม้ป่าครับผม เขาเอิ้นหน่อไม้ป่าเนาะครับเนาะ บ้านผมเขาจะเอิ้นหน่อไม้ไร่ครับผม เบิ่งครับ ก็พอได้แกงครับผมพี่น้อง เบิ่งครับ รถมอเตอร์ไซค์จอดไว้อยู่พุ้นครับผม ช่วงแลงๆ ครับผม บรรยากาศดีดีครับพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศครับ ก็บ่มีหลายต้นเนาะครับพี่น้อง แต่ก็พอได้แกงครับ ย้อนว่าคนบ่ทันมาหาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิให้ไปเบิ่ง บ่แม่นมีส่ำนี้เด้ครับ อยู่หน้าตะกร้ารถมอเตอร์ไซค์ผมอีกครับผม ย่างมาหาเลาะเก็บผักครับผม มาเจอหน่อไม้ เพราะว่าฝนมันตกหลายมื้อเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็พอได้แกง เบิ่งครับ พุ่มหน่อไม้ครับ นี่ครับผม ได้ผักบุ้งนำครับ ได้หลายเติบครับผม ได้เป็นถุงพุ้นแหละครับ หน่อบักใหญ่เลยครับผมพี่น้อง อันนี้ก็สิต่างหากเนาะครับเนาะ เบิ่งครับ กลับกล้องให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ นี่ครับผมพี่น้อง คือแตกคือแตนครับผม ลุยป่าครับ นี่ครับ ต้นหน่องามๆ ครับพี่น้อง กำลังแกงเลยครับ โอ้ย พี่น้อง ขี่รถมาข้างทางมาเบิ่งผักกันจองครับพี่น้อง ก็เลยสิจอดเก็บครับผม เบิ่งครับ นี่คือป่าผักกันจองครับผมพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ เก็บไปกินกับส้มตำเบิ่งครับพี่น้อง กำลังอ่อนเลยครับ ใบอ่อนๆ เลยครับผม ยอดกำลังอ่อน เก็บก่อนจักหน่อยครับพี่น้อง พอได้เอาไปกินกับส้มตำเนาะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม ขอโตเก็บผักกันจองก่อนเด้อครับ แป๊บหนึ่งครับ ครับพี่น้อง เก็บเอาแต่ดอกมันเนาะครับ กำลังอ่อนเลยครับผม กำลังงามๆ ครับผม นี่ครับ ไปกินกับส้มตำ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง บ่ต้องไปซื้อตลาดครับผม ซื้อตลาดเขายากหมากแพงเนาะครับพี่น้อง เบิ่งครับ บางคนเขาก็มักใบมันครับ บางคนเขาก็มักดอก ส่วนสำหรับผม ผมได้หมดครับ ดอกก็แซ่บ ใบก็ได้ครับ ก็เป็นยอดอ่อนๆ มันครับผม งามๆ ครับ แวะมาเจอพอดีเลยครับพี่น้อง ดินจะหล่มจักหน่อย ย่างยากครับ เลือกเอาครับผม ตัวนี้สิแก่แหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ เบิ่งครับ เขียวกระชุ่มเลยครับผม เดี๋ยวเก็บผักกันจองแล้วสิพาไปเก็บใบยานางเพื่อเอาไว้แกงหน่อไม้เนาะครับพี่น้อง เก็บแล้วเรียบร้อยครับ เบิ่งครับพี่น้อง มีแต่ยอดงามๆ ครับผม เดี๋ยวพาไปเก็บใบยานางต่อเนาะครับเนาะพี่น้อง ไปกันเลยครับผม ไปเก็บใบยานางครับผมพี่น้อง มาถึงแล้วครับผมพี่น้อง นี่ครับ ใบยานางครับผม อยู่ริมทางครับผม เบิ่งครับ เดี๋ยวกลับกล้องให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับพี่น้อง หายากครับผม แถวในเมืองครับผม เบิ่งนี่ครับ บ่ค่อยงามครับพี่น้อง ก็พอแก้ขัดได้อยู่เนาะครับ เบิ่งผม เบิ่งครับผม นี่คือใบยานางครับ ถ้าขาดตัวนี้ก็คือแกงหน่อไม้บ่แซ่บเนาะครับเนาะ ก็พอได้เล็มอยู่ครับ นี่ครับ เอาไปเป็นยาครับผม แต่ใบก็บ่อ่อนเนาะครับเนาะ อ่อนบ้างแก่บ้างครับ ผสมกันไปครับ ต้นเขาจะเป็นเครือครับผม นี่ครับ ส่วนมากเขาจะเอาไปปั่นเอาน้ำเนาะครับเนาะ เอาน้ำมันใส่แกงหน่อไม้ครับผม เบิ่งครับ เป็นเครือครับผม ได้พอประมาณแล้วครับ ส่ำนี้ก็พอแล้วครับ พอเป็นยาครับ นี่ครับผม เอาพอเป็นยาเนาะครับเนาะพี่น้อง กลับบ้านกันครับผม มาฮอดบ้านแล้วเรียบร้อยครับผม เบิ่งผลงานครับพี่น้อง อันนี้หน่อไม้ครับ อันนี้ใบยานางครับผม อันนี้ดอกกันจองครับผมพี่น้อง อันนี้เป็นยอดผักบุ้งครับผม